อยากมีธุรกิจรีสอร์ทในตัวเมืองจะนะ สร้างรายได้มากกว่า 60,000 ถึง 70,000 บาทต่อเดือน
ว้าว
ธนากรรีสอร์ทพร้อมส่งต่อธุรกิจนี้สำหรับผู้ที่สนใจสานต่อธุรกิจ ที่ตรงนี้ มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 1 ไร่ ประกอบไปด้วยบ้านหนึ่งหลัง บ้านเนี่ยขนาดกว้างและก็ยาวมาก
อืม
นะ ขนาดกว้างเนี่ยประมาณ 7 เมตร แล้วก็ยาวลึกลงไปเนี่ยประมาณ 40 เมตรเลยนะมีอยู่
40 เลย
3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องโถง แล้วก็มีรีสอร์ทเนี่ย มีทั้งหมด 10 หลัง มีแบบ 2 ชั้นเนี่ย 3 หลัง แล้วก็แบบชั้นเดียวเนี่ย 7 หลัง ซึ่งสามารถ สร้างรายได้รายวันเนี่ยห้องละ 400 บาท
400
ต่อวัน โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี้จะเต็มเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เต็ม แต่วันอื่นๆอ่ะจะอยู่ประมาณ 4-7 ห้องต่อวัน รวมๆแล้วรายได้นี่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว ซึ่ง ตรงนี้สามารถสร้างรายได้เพิ่มอีก โดยการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็การตลาดที่ดี ในพื้นที่บริเวณเนี่ย มันจะมีพื้นที่ ยังมีพื้นที่อีกด้านหลัง
ใช้สอยข้างหลัง
ด้านหลังยังมีพื้นที่อีก ซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยสามารถ สร้างเพิ่มเติม เนี่ยสร้างเพิ่มเติมอ่ะมันจะเป็นบ่อน้ำอ่ะ
เป็นหลังเป็นหลัง อ่า
บ่อน้ำเราสามารถสร้างเป็นรีสอร์ทเพิ่มเติมที่เป็น รีสอร์ทอยู่บนน้ำก็ได้
อืม
นะ
ระเบียงน้ำเนี่ยอืม
ระเบียงน้ำคือสามารถให้น้ำให้อาหารปลาอะไรได้ ซึ่งสามารถสร้างเพิ่มเติมเนี่ยประมาณ 10 หลังตรงนั้น ถ้าเกิดว่าสร้างตรงนั้นได้ก็สามารถเพิ่มรายได้รายวันได้อีกตัวบ้านเนี่ยตัวบ้านที่เราพูดถึงเนี่ยขนาดกว้างที่ว่าเมื่อกี้ เราจะอยู่อาศัยเองก็ได้ หรือ ทำเป็นที่พัก
โฮมสเตย์
รองรับแบบกลุ่มใหญ่ๆ
อืม
กลุ่มลูกค้าที่มาเป็นกลุ่มใหญ่อาจจะเป็นแบบ10 คน 15 คนเนี่ย
อืมเป็นโฮมสเตย์เนาะอืม
ได้ โฮมสเตย์เป็นทั้งบ้านอ่ะเช่าทั้งบ้านก็ได้
ใช่
หรือ ทำเป็นร้านอาหารก็ได้นะอาจจะเป็นรองรับอาหารฮาลาล
ใช่ ใช่
ในรูปแบบของรีสอร์ทฮาลาลแล้วก็มีร้านอาหารฮาลาลด้วย
เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านรีสอร์ทไงอืม
คือย่านนี้ จะเป็นย่านรีสอร์ทเลยนะเป็นที่รู้จักว่าถ้ารีสอร์ทก็ต้องมานี่โซนนี้
อ่า
แล้วก็ตรงนี้จุดเด่นก็คืออยู่ทำเล
ติดถนนเลย
ติดถนน แล้วก็ มองเห็นได้ง่าย รีสอร์ทเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่เป็นที่รู้จักในเมืองจะนะ เป็นรีสอร์ทดั้งเดิม ที่เป็นที่รู้จักในเมืองจะนะ ซึ่งจะมีกลุ่มลูกค้าหลักๆ อยู่แล้ว มีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะ ซึ่งฐานลูกค้าหลักเนี่ยจะเป็นลูกค้าจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาพักที่นี่ มาจากมาเลย์ ลูกค้ามาเลย์เข้ามา แล้วก็ลูกค้าที่เป็นผู้ปกครองโรงเรียนปอเนาะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแหล่งโรงเรียนปอเนาะ เวลาผู้ปกครองมาก็จะมาพักที่นี่
ใช่
แล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เป็น Sub-contract จากโรงไฟฟ้า โรงแยกก๊าซนะ ก็จะมาพักเป็นเหมาเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนไปเลย ซึ่งถ้ากลุ่มนี้มาเนี่ยจะเต็มทั้งเดือนเลย จะเต็มทั้งเดือนเลย พิกัดเนี่ยอยู่ที่บ้านทุ่งใหญ่ ตำบลบ้านนา อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งตรงเนี้ยระยะห่างจากตรงนี้ไปถึงตัวเมืองจะนะเนี่ยประมาณ 1 กิโลนะ แล้วก็มีรอบๆ เนี่ยมีสถานที่ใกล้เคียงที่มีความพร้อม ความสะดวกเยอะแยะมากมาย จากนี้ไปถึงโลตัสเนี่ยคือเดินไปก็ถึงแล้วนะ แล้วก็ใกล้เคียงก็มีโรงพยาบาล มีอำเภอ มีเทศบาล มีไปรษณีย์ มีตลาด มีมัสยิด แล้วก็จุดเด่นของเมืองจะนะเนี่ยจะเป็นเมือง เขาเรียกว่าเมืองหลวงของนกเขาชวา เป็นจุดแวะริมทางที่ทุกคนสัญจรไปมาเนี่ย คนสามจังหวัดจะไปหาดใหญ่เนี่ย ต้องแวะมากินอาหารที่นี่ กิน เป็นร้านอาหารที่เป็นที่รู้จัก ส่วนใหญ่ไปหาดใหญ่แล้วก็จะกลับมากินข้าวที่นี่ กลุ่มมาเลย์จะเข้ามาเยอะนะ ซึ่งราคาขายเพียง 6,700,000 บาทเท่านั้น ราคาเนี่ยถ้าเทียบกับที่ดินนะ ขนาดที่ดิน ขนาดที่ดินแล้วก็บ้านเนี่ยที่มีอยู่นะ คือที่ตรงเนี้ยเฉพาะที่ดินอย่างเดียวเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย ใกล้ๆ เคียงตรงเนี้ย ถ้า 700,000 ต่อห้องเขาไม่ขาย
ยังไม่ปล่อยอีกราคา
ยังไม่ปล่อย
700,000 อะ ต่อห้องนะ
ต่อห้องเนี่ย 700,000 ซึ่ง 1 ไร่ ปกติ 1 ไร่มันจะได้ประมาณ 12 ห้อง แล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยด้านหน้า เฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 3 ห้องแล้ว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยประมาณอีก 9 ห้อง ตีว่าง่ายๆ เนี่ย สมมติว่าด้านหน้าเนี่ย 7-8 แสนต่อห้อง ก็ 2 ล้านกว่าแล้ว แล้วก็ด้านหลังอีกประมาณ 9 ห้องเนี่ย 9 ห้อง ถ้าตีกลางๆ ก็ประมาณ 400,000 400,000 ต่อห้องเนี่ย 9 ห้องประมาณ 3 ล้านกว่าแล้ว รวมๆ เฉพาะที่ดินเนี่ย 5-6 ล้านแล้ว แล้วก็ยังมีอาคารอีก อาคารที่เป็นบ้าน แล้วก็เป็นรีสอร์ท 10 หลังอีก แล้วก็มีที่บริเวณด้านหลังอีก ตรงนี้ก็คุ้มแล้วผมว่า ก็ถ้าสนใจก็ทักแบคอลีมานะครับ หรือติดต่อเบอร์นี้ 080 037 6517 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 080 6000 688 อีกช่องทางการติดต่อทางเพจ Smile Home บ้านและที่ดิน